สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ วันนี้พาน้องแฝดนะครับมาทานข้าวนอกบ้าน จับเหมือนจับปูใส่กระด้งเลย วันนี้ญาติที่พามาเลี้ยงซูชินะครับ โอเคไหม
แต่ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเลยอ๋อ
เรามาร้านยำโด่ง เหมือนเราจะเป็นหุ้นส่วนกับยำโด่งไปเลย ค่ะ FC ที่น่ารักมาจากญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณติ๊กค่ะคุณเอ
สวัสดี
แล้วก็หลานๆค่ะ ยังขาดอีกคนนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่
ใช่ มาซื้อที่มังกรมิเกลแลนด์วิมาน3แปลงเลยนะคะเตรียมต้นไม้จะไปปลูกกันแล้วค่ะ
ครับ จะกรี๊ดเลย ช่วงแรกใช่ครับใครก็อุ้มได้แต่ช่วงหลังมาเหมือนเขาจำหน้าคน
จำหน้าได้เขาไม่ให้อุ้มแล้ว
เขาจำหน้าคน
ให้อุ้มได้อ่ะ
ปกติจะร้องนะ
ปกติ
วันนี้ไม่มีขนมมาไม่คิดว่าจะได้เจอ
อย่า
ไปกินอะไรป้าเอก่อนนะคะ ให้ป้าเอให้ให้ป้าเอให้ป้าเอ ให้ป้าเอไม่ให้
เดี๋ยวยังมีอีก 3-4 อย่างนะคะ
ไม่ให้
หวงไม่ให้ไม่ให้หวง
ต้องป้านี่ยาย ป้า ยาย ยายเหรอ
เกล จะทำความสะอาดบ่ลูก ขยันเนาะ ขยันแท้ๆเนาะ จะกวาดแล้ว กวาดไปกวาดมา อ่ะก่อนจะมาช่วยบ่ลูก นี่ ก่อนก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย เย็นใจเย็นเย็น ตึงตึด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 ึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะเยอะติ่งติ่ง เยอะติ่งติ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านบ้านกงนะคะ จะบอกว่ากินยังไงให้หมด
11อย่าง
ฮะ
11อย่าง
11อย่าง อันนี้คืออาหารเช้า ยายทิพย์บอกว่าอาหารเช้าสำคัญในชีวิตเลยสั่งมา11อย่าง
กิน3คน
อันนี้คือ กินไปชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ มันก็ยังดูเหมือนไม่ลด อันนี้กินไป2ชิ้นก็ยังเหมือนไม่ลดอยู่ดี อันนี้กินไปคำหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้กินเลย อันนี้เป็นคือมันชามโตมากเลยอันเนี้ยค่ะ ข้าวหมูขยำ อันนี้กินไปชิ้นหนึ่ง อันนี้หมู เอ้ยข้าวต้มที่ยังไม่แตะ และข้าวต้มที่จะหมดชามแล้วที่นี่ ราดหน้าที่ยังไม่แตะอีกนะคะ
มีราดนะ
แล้วก็ข้าวยำ
ชนะบางโอลาวา
ก่อน ก่อน โอเคครับ
มาหาแม่แล้ว อ้าว <laughs> เกลมานี่แล้วแล้วเกล ก่อน
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผื่นขึ้นลง เกียวสวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะอ่ะเต้นหน่อยเจาะจริงจริงจริงเจาะจริงจริง ได้แล้ว เจ๊ะจริงเจ๊ะจริงเจ๊ะ จะจริงจริงจะจริงจริง เกียวจะไปไหนลูก เดินไปกินไปไม่ได้ลูกนะ ไอ้หนุ่มหมัดเมา <laughs> พักกยาจอก